อ่า นี่นะครับผม
สังเกตว่า มีข้าวร่วงนะ
ศูนย์แปดศูนย์นะครับสี่หนึ่งเก้าหกสามห้าหกนะครับ ล้อสูงเครื่องวันปุ๋ยเครื่องบนยาเครื่องหยอดนะครับผม
สวัสดี
สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ
เอ็มหาสองวัน
วันนี้อยู่กับรถจอดข้าวของบ่อไทยนะครับ
กลาง จะได้พัน ไม่เข้าพัน อ่ะยกท้ายหมุนให้พี่เขาดูหน่อยโอเคไหม
อ่าตามนี้นะครับ เดี๋ยวทำการทดสอบการหยอดก่อนนะครับ ปรับ อ๋อ
เดี๋ยวเขาต่อหลุม
อันนี้ทดสอบก่อนนะครับยังไม่ได้ทำการหยอดจริง อันนี้ลองหมุนล้อดูก่อน
บางบางนี้หน่อยเลยพี่ บางกว่านี้เหรอ
เอาบางเอาบางกว่านี้
บางไหม ต้องให้
อ่า
เยอะเอามันเอาบางอันนี้หน่อย อ่ะลองพันดูสิเอาหมุนหมุนข้อพอ
ปรับก่อนนะครับก่อนลงหยอดจริง
เอ็มเอ็มเอ็มตั้ง
หกเหลี่ยมนะ
วิธีการปรับครับ
แบบนี้หนาไปใช่ไหม
นะพี่
อืม
ใช่ครับปรับทีละตัว
โอ้ไล่ปรับทีละตัว ผมก็นึกว่าปรับทีเดียว
เอามา ใช่พี่สปริงหรือว่าอะไร ไม่ใช่สปริงครับ
ชก
อันนั้นมันเป็นเป็น
เอ้ยมันเด้งได้มันให้ตัวได้นะ
เป็นเหล็กเออมันเด้งได้อ๋อมันเป็นเหล็กอะพี่
ฟิลิก
เหล็กล้างกัน
อ๋อ
ไม่ใช่สปริง
เดี๋ยวปรับแต่งก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกีเหมือนเปิดหน้าดินไปนะครับแล้วก็จะมีตัว อ่าชักร่องอยู่ใต้นี้นะครับนี่ ทำร่องน้ำ แต่นี้ก็จะเป็นคล้ายๆสกีหรือเหินรูปเทือกนี่แหละนี่นะครับมีปีกข้าง ไปเลย เสร็จแล้วนะครับทำการปรับแต่งแล้วก็ จะลงไปหยอดดูนะครับ เครื่องหยอดข้าวบ่อไทยนะครับสินค้าจดสิทธิบัตร
ลองวิ่งดูก็ได้นะถ้าอยากวิ่งอ่ะ
ก็สามหมื่นกว่าๆนะครับราคา โอ้ยไม่คิดเลย
อย่างนี้เราวิ่งเร็วมันก็เสร็จเร็วนะ
โอ้โห
อย่างนี้เราวิ่งเร็วมันก็เสร็จเร็วอะ
นี่ทดลองหยอดแล้วนะครับ อ่านี่นะครับผม นี่
พี่สโลว์หน่อยพี่ เฮ้ยเป็นจุดนี้อ่ะ
นี่ครับ เม็ดข้าว กระจุบดีนะครับผม อ้าวทำ ทำอะไรกันปรับใหม่
แต่มันลงน้อยหน่อย
อ๋อ ปรับใหม่ให้มันลงอันนี้อันนี้เทสก่อนนะครับเมื่อกี้
ในตัว ตัวปรับข้าวครับ อ๋อ
เราทำไมถึงต้องทำยกได้หรือว่าแบบโลมดอน
พื้นที่ไม่เสมอ
อ๋อพื้นที่ไม่เสมออืม
อ๋อพื้นที่ไม่เสมอ ให้ตัวได้เวลาเราเจอฟางเยอะๆครับมันมันจะไม่ลากฟางไปแล้วก็เจอเลนมันจะไม่หอบไปครับ
ให้ตัวแบบ อ๋อครับ
ตัวนี้มันจะปรับตามสภาพพื้น
พื้นที่ไม่เรียบก็จะให้ตัวได้
ใช่ครับแต่ถ้าพื้นเราเรียบๆเนี่ยตัวนี้สามารถกดได้สุดมันก็จะมามาสุดที่ตัวนี้มันก็จะมันก็จะไม่ไม่เด้งได้
อ๋ออ๋อ
คือเป็นสองระบบครับ
สุดตัวนี้
ใช่ครับมาชนตัวนี้ใช่ครับ
สุดมายันตัวนี้ ในยกยกให้ผมดูหน่อย อ๋อนี่นะครับผมสุด
ถ้าเรากดสุดมันก็จะไม่เด้งได้ถ้าพื้นที่นาเราเป็นเลนดีๆแล้วก็เรียบๆตัวนี้มีสองระบบในตัวเดียวครับ
อื ม ครับ ตามนี้ ครับ
ได้ลองกันเหรอ ลองใส่เนี่ย ลองเอามือลองกันเนี่ย
อ่า ปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับ รอยแรกเมื่อกี้ทดลองก่อน ปึ๊บ
เห็นว่า มีข้าวร่วงนะ
อ่าให้ดู เม็ดข้าวนะครับที่ร่วงจากท่อ ปึ๊บ
ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ครับ
ได้เนาะ โอเคลุย
อ่ะก็เมื่อกี้ลองเปลี่ยนสเตอร์ไปใหม่นะครับสามารถเปลี่ยนสเตอร์ได้เพราะว่าอันนี้เพิ่งข้าวเม็ดเล็กเนาะ ก็เลยปรับแต่งให้มันเข้ากับพื้นที่ก่อน ไป นี่นะครับ อ่าพี่ป๊อปบอกว่าผ่านนะครับ นี่นะครับ เออ วันหนึงก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบไร่นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับพื้นที่แล้วก็ เลนนะครับ เอาพี่แล้วอย่างนี้ สมมติว่าถ้าเราวิ่งไวมีผลอะไรต่อการหยอดไหม
ไม่มีครับ
ก็คือไวแล้วก็ได้งานใช่ไหม
ครับผม
คือเม็ดข้าวก็ลงเหมือนปกติอ๋อ
ครับลงปกติครับ
ผมคิดว่าถ้าวิ่งไวแล้วก็จะมีผลแต่ไม่มีผลอะไรใช่ไหม
ไม่ครับ
ปกติทุกอย่าง
ครับ
อืม ก็ไวนะครับถือว่าวิ่งไวนะครับ ฟืบ ต้องอาศัยวิ่งแบบวิ่งวนนะครับพี่เขาบอกว่าถ้าอีกข้างนึงมันไม่เห็นเม็ดข้าวมันไม่เห็นรอยต่อใช่ไหมพี่ อ๋อตามนี้ เบอร์โทรเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรที่หลังนะ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์นะครับสี่หนึ่งเก้าหกสามห้าหกนะครับ ล้อสูงเครื่องหว่านปุ๋ยเครื่องพ่นยาเครื่องหยอดข้าวนะครับ แล้วก็เครื่องหยอดข้าวโพดตามนี้นะครับ บ่อไทยเครื่องมือการเกษตรนะครับผม มีเพจทักเพจอ่าในเพจ Facebook ก็มีบ่อไทยเครื่องมือการเกษตรเนาะอ่าทักมาในเพจ Facebook ก็ได้ครับ หรือ ใน YouTube ก็มีนะครับมีช่อง YouTube เขาด้วยก็บ่อไทยเครื่องมือการเกษตรเหมือนกัน สำหรับตัวหยอดข้าวตัวนี้ก็ สามหมื่นเนาะพี่
ครับ
สามหมื่นห้าสามหมื่นห้านะครับ สามหมื่นห้าราคานะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรเมื่อกี้นะครับหรือว่า เอ่อล้อเหล็ก เนี่ยล้อล้อล้อสูงแบบนี้นะครับก็ก็มีขายนะครับราคาก็สามหมื่นกว่าบาท พร้อมอะแดปเตอร์เลยนะครับ อืม ตอนนี้ผ่านนะครับใช้ได้ตอนนี้ก็ ลงปกติเพราะข้าวมันเม็ดเล็กนะครับเลยต้องปรับแต่งกันหน่อย รถรถสมมติล้อล้อมีผมมีสี่สิบแหลงเนี้ย
ครับผม
ก็ทำได้
ครับ
ยี่แปดก็มี
มีครับ
สำหรับล้อเหล็กกันนะ
ครับ แต่ถ้าเป็นของคูโบต้ามีเลยครับ
อ๋อคู
แต่ถ้าเป็นค่ายอื่นผมจะต้อง
เราต้องสั่งทำใหม่อืม
ครับ เพราะว่า
แต่ว่าแล้วแล้วเครื่องหยอดข้าวมียาวกว่านี้ไหมพี่มียาวกว่านี้
เท่านี้แหละครับ
ที่สุดแล้ว อืม ตามนี้นะครับผมใครสนใจก็โทรไปได้นะครับ ตามที่ผมให้เบอร์โทรทิ้งไว้เมื่อตะกี้นะครับที่ที่หลังเสื้อพี่เขานะครับ ก็นี่นะครับเม็ดข้าวก็ลงแบบนี้ อ่าให้ดูอีกทีนะครับนี่นะครับนี่นี่ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม สำหรับเครื่องหยอดข้าวของ บริษัทบ่อไทยนะครับ เนี่ยจะถอยเก็บตามต้นไม้นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรไปที่เบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้เมื่อกี้นะครับในที่หลังเสื้อนะครับ อ่าสำหรับโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ